หนูหาเงินเรียน หนูไม่อยากขอเงินพ่อแม่ หนูอยากช่วยแบ่งเบาภาระพ่อแม่บ้าง หนูอยากมีรายได้เสริม หนูเสียใจมากเลยค่ะ ทำไมถึงทำกับหนูแบบนี้
ครับอาจารย์ณัฐพงศ์ครับกรณีกรณีที่เป็นข่าวอ่าที่น้องอายุ
ครับ
สิบห้า ปีถูกจับกรณีที่ให้ไปทำกระทงขายนะครับตามพรบลิขสิทธิ์หรือพระราชบัญญัติลิขสิทธิ์นะครับเนี่ยโดยปกติแล้วพระราชบัญญัติลิขสิทธิ์เนี่ยโทษปรับค่อนข้างจะสูงนะครับอาจจะเป็นแสนแต่ว่าเนื่องจากความผิดตามพระราชบัญญัติเนี่ยเป็นความผิดที่ยอมความได้
ครับ อ๋อไม่ใช่อาญาแผ่นดิน
นะครับ ใช่ครับแล้วก็เขาจึงเปิดโอกาสให้คู่กรณีอาจจะเป็นเหตุผลทางธุรกิจแล้วก็แต่ตกลงกันเผื่อว่าจะมีการชดใช้ค่าเสียหายก็เป็นความผิดที่ยอมความได้ตอนนี้มันมีประเด็นว่าน้องคนนี้นะครับเขาถูกล่อให้กระทำความผิด
ครับ
นะครับเนี่ยตอนเนี้ยก็เลยมีข้อสงสัยว่าไอ้มันไอ้ที่บอกล่อซื้อกับล่อกระทำความผิดเนี่ยมันมีความแตกต่างกันยังไงครับท่านอาจารย์ณัฐพล
อ๋อครับก่อนอื่นขออธิบายก่อนนะครับว่าในความผิดอาญานะครับไม่ว่าจะเป็นความผิดอาญาแผ่นดินหรือความผิดต่อส่วนตัวเนี่ยครับการที่จะเป็นผู้เสียหายในคดีอาญาได้เนี่ยนอกจากเขาจะต้องได้รับความเสียหายโดยตรงหรือว่าเป็นผู้เสียหายโดยพฤตินัยแล้วเนี่ยนอกจากนั้นเขายังต้องเป็นผู้เสียหายโดยนิตินัยด้วยก็คือเขาจะต้องไม่มีส่วนร่วมในการกระทำความผิด
ครับ ครับ
ไม่เป็นผู้ใช้หรือผู้สนับสนุนหรือสมัครใจวิวาทด้วย
ครับ
ในกรณีนี้ครับ เป็นกรณีที่น้องเขาได้รับการติดต่อมาทาง Facebook ว่าให้ทำกระทงลายลิขสิทธิ์
ครับ ครับ
ดังนั้นเนี่ยน้องเขาไม่ได้มีความตั้งใจที่จะทำความผิดมาก่อน
ครับ
เมื่อเขาไม่ได้มีความตั้งใจมีความผิดมาก่อนมีคนมาก่อให้เขากระทำความผิดคนที่ก่อให้เขากระทำความผิดเนี่ยจึงไม่ใช่ผู้เสียหายโดยนิตินัย
อ๋อครับผม
จึงไม่มีฐานะเป็นผู้เสียหาย
ครับ
นอกจากนี้เนี่ยครับในเรื่องการล่อซื้อกับการล่อให้กระทำความผิดเนี่ย
ครับ
ว่าถึงขั้นการชั้นพิจารณาของศาลเนี่ยศาลจะรับฟังเป็นพยานหลักฐานได้ไหมเนี่ยครับให้แยกเป็นว่าถ้าหากว่าตัวน้องเขาหรือผู้กระทำความผิดเนี่ยเขามีเจตนาที่จะกระทำความผิดมาก่อน
ครับ
โดยที่มียาบ้าหรือว่ามีโปรแกรมคอมพิวเตอร์ผิดกฎหมายมาอยู่แล้วแล้วมีคนมาล่อซื้อ
ขายเป็นปกติอยู่แล้วว่างั้นเถอะครับ
ใช่ใช่ครับแล้วมีคนมาล่อซื้อเขาเนี่ย
ครับ
ถือว่า เป็นการแสวงหาพยานหลักฐานอย่างหนึ่งสามารถที่จะรับฟังเป็นพยานหลักฐานได้ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา
อ๋อที่เขาเรียกว่าล่อซื้อใช่ไหมครับ
อ่ามาตราสองร้อยยี่สิบหกแต่หากว่า
ครับ
น้องเขาไม่มีความตั้งใจหรือเจตนาที่จะทำความผิดมาก่อนแต่เป็นเพราะการจูงใจมาก่อให้เขากระทำความผิดตัดสินใจเนื่องจากการล่อซื้อเนี่ยครับถือว่า
ครับ
ไม่สามารถรับฟังเป็นพยานหลักฐานได้เป็นพยานหลักฐานที่ไม่ชอบตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตราสองร้อยยี่สิบหก
ไอเนี่ยเขาถึงเรียกว่าล่อให้กระทำความผิดไง
ใช่ครับ
ไม่มีเจตนากระทำความผิดเลยตั้งแต่แรกแล้วก็มายุยงส่งเสริมเขาด้วยจูงใจเขาอะไรก็แล้วแต่ครับผม
ใช่ อ่า ครับ แล้วในส่วนความผิดของตัวแทนบริษัทนะครับได้ทราบว่าเขาไม่ใช่ตัวแทนที่แท้จริงเขาจะมีความผิดอะไรไหมครับ
ก็เป็นความผิดฐานกรรโชกเลยครับ
ครับ
เพราะว่าคุณไม่มีสิทธิ์ใช่ไหมฮะแล้วคุณไปข่มขู่ว่าจะไปจับกุมเขาแล้วก็เรียกเงินเขามาอย่างเงี้ยเป็นการข่มขู่ที่จะให้เป็นอันตรายต่อเสรีภาพนะครับเป็นความผิดตามประมวลกฎหมายอาญาโทษจำคุกไม่เกินห้าปี
อ่า
แล้วก็ปรับไม่เกินหนึ่งแสนบาท นะครับหรือทั้งจำทั้งปรับ
อ๋อ
แล้วผู้ร่วมกระบวนการมีกี่คนครับ
ประมาณสามคนสี่คน
อ๋อสามสี่คนใช่ไหมอ่ารอดไปผมเข้าใจว่าห้าคนถ้าห้าคนเนี่ยนะครับคนที่ร่วมกระบวนการด้วยถึงแม้ไม่ร่วมมากันโชคเขาเนี่ยอาจจะเป็นความผิดฐานซ่องโจรนะครับเพราะว่าคุณร่วมกันวางแผนใช่ไหมฮะ
ครับ อืม อ๋อ ใช่ครับ
แล้วก็กระทำความผิดในภาคสองแล้วโทษเนี่ยนะที่จะเป็นซ่องโจรได้การกระทำความผิดนั้นนะนะครับโทษต้องอย่างสูงไม่เกินอ่าหนึ่งปีขึ้นไปนะครับ
อ่ากันโชคเข้าพอดี
กันโชคเข้าพอดีเลยครับห้าปีขึ้นไป
ครับ
ครับผมครับแล้วประเด็นในส่วนของจริงๆการที่เรามีสิทธิ์ในการที่จะข่มขู่หรืออะไรเขามีสิทธิ์ทางกฎหมายนะครับ
อ่า
จริงๆแล้วเราก็ไม่ควรจะไปใช้สิทธิ์ ข่มขู่หรืออะไร
ครับ
คดีอื่นนะครับยกตัวอย่างเช่นคดีแพ่งนะครับสมัยก่อนนะครับเนี่ยมันมีคำพิพากษาฎีกาตัดสินว่าคนเป็นเจ้าหนี้ลูกหนี้กันเนี่ยนะครับยังต้องไปใช้สิทธิ์ตามกฎหมายเลยนี่คดีแพ่งนะ
อ่า อ๋อแม้ว่าเป็นเจ้าหนี้ก็จริง
ใช่ครับคุณเป็นเจ้าหนี้ลูกหนี้กันเนี่ยครับคุณต้องไปใช้สิทธิ์ตามกฎหมายจะไปข่มขู่เอาชีวิตเขาจะเพื่อให้ได้เงินมาเนี่ยมันก็อาจจะผิดกรรโชกได้แต่นี่เป็นคดีแพ่งนะครับนะครับโอเคสวัสดีครับ
ครับ อ๋อ สวัสดีครับ